สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชครับ ท่านใดที่ถามหาที่นาราคาถูกเชิญมาทางนี้เลยครับเดี๋ยวแมนจะพาไปชมที่นาแปลงนี้กันเลย ที่นาแปลงนี้จะดีมากๆเลยครับ ใกล้ถนน4 เลน นิดเดียวเองครับ แล้วก็จะมีทางเข้าทางออกอยู่ 2 ทางครับ เข้าตรงบริเวณทางเข้าหมู่บ้านทั้ง 2 ทางเลย แล้วก็ที่นาจะเป็นถนนลูกรังครับ เตรียมมีโครงการที่กำลังจะเทคอนกรีตในอนาคตด้วยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้กันเลยครับ สำหรับการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้แมนก็จะเริ่มจากถนนลาดยางครับ เป็นถนนลาดยางในหมู่บ้านครับ แมนจะเข้าทางหมู่บ้านโนนไทรโยง ทางนี้จะมีบ้านคนบ้านเรือนมากกว่าอีกทางหนึ่งครับผม แต่ทางนี้จะอยู่ห่างถนน4 เลนประมาณ 3 กิโลนะครับ ส่วนอีกทางหนึ่งครับ เป็นหมู่บ้านบึงน้อย ตรงนั้นจะห่าง 1.5 กิโลครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อเลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็ได้อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมแล้วครับ เดี๋ยวแมนพาเดินไปดูรอบๆข้างในที่ดินครับผมที่ดินก็จะเป็นที่นาจะเป็นที่นาโคกนะครับ เป็นที่นาสวยๆใกล้ถนน4 เลนกันเลยครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 6 ไร่เต็มเลย เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 130,000 บาทต่อไร่ครับ ที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศใต้ติดถนนลูกรังครับ ถนนลูกรังกว้าง 6 เมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากบ้านเรือนเพียงแค่นิดเดียวเองครับแต่แมนพาไปรับชมด้านในที่ดินแปลงนี้กันเลย ที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่นาอยู่ท้ายหมู่บ้านครับ มีทางเข้าทางออก 2 ทางหนึ่งเลยคือทางเข้าบ้านบึงน้อยครับ ที่แมนไม่ได้พามาเมื่อสักครู่ครับ ทางนี้จะห่างจากถนน4 เลนเพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรครับ ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือบ้านโนนไทรโยงที่แมนได้พาเข้ามาเมื่อสักครู่ครับ ที่เดินทางกันมานะครับ มีถนนลาดยางนู่นนี่นั่นบ้านคนครับ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านโนนไทรโยงครับ ทางนี้จะห่างจากถนน4 เลนเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นครับ แล้วก็ทางเข้าจะสะดวกสบายทั้ง 2 ด้านเลยครับ แต่แมนจะถนัดทางนี้มากกว่าครับผมแมนก็เลยพาเข้ามาทางนี้นะครับ ทุกท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทางไหนใกล้บ้านคนที่สุดแล้วก็ใกล้น้ำไฟที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้ามาซื้อที่ดินแปลงนี้แล้ว สามารถที่จะมาทำโคกไร่หนองนาโมเดลได้ครับ หรือว่าจะปลูกบ้านสวนต้องการใช้น้ำใช้ไฟนะครับ ก็อยากจะรู้ว่าด้านไหนหรือว่าทางตรงไหนจะใกล้มากที่สุดครับ ก็คือทางหมู่บ้านโนนไทรโยงที่แมนได้พามาครับ ทางนี้จะห่างน้ำไฟเพียงแค่ 700 เมตร แล้วก็ห่างเพื่อนบ้านเพียงแค่ 700 เมตรเท่านั้นครับ ที่ดินสามารถซื้อเก็บไว้ได้ครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลความเจริญครับผมอยู่แค่นิดเดียวครับ ถ้าเดินทางไปตลาดนัดตลาดสด เดินทางไปเซเว่นโลตัสก็แค่นิดเดียวเองครับ เพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรครับ หรือว่าท่านใดที่มาซื้อที่ดินแปลงนี้แล้ว 6 ไร่อยากจะได้เพิ่มนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็สามารถขยายเขตเพิ่มเติมได้อีก 6 ไร่รวมเป็นทั้งหมด 12 ไร่ครับ ถ้าต้องการนะครับผมจะขยายเขตได้ทางทิศตะวันตกครับ เดี๋ยวแมนให้ดูทิศทางกันเลยครับ ที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศใต้ครับผมทิศเหนือกว้าง 71 เมตร ทิศใต้กว้าง 74 เมตร ติดถนนลูกรังครับ ทิศตะวันออกกว้าง 117 เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง 175 เมตรครับ ที่แมนบอกว่าขยายเขตได้คือขยายได้มาทางทิศตะวันตกครับ ขยายได้อีก 6 ไร่ครับ เดี๋ยวแมนทำรูปให้ดูครับ รูปร่างที่ขยายเพิ่มเติมได้จะเป็นลักษณะนี้เลยครับ รวมทั้งหมด 12 ไร่ครับ ถ้าต้องการนะครับผม โฉนดก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงครับ สามารถไปโอนซื้อขายกรรมสิทธิ์ได้ที่กรมที่ดินโนนไทยได้เลยครับ ส่วนบริเวณพุ่มไม้ตรงนี้ก็จะเป็นพุ่มไม้ที่อยู่ใจกลางที่ดินแปลงนี้ครับ หรือว่าอยู่ถัดมาด้านหน้านิดนึงครับผมเป็นพุ่มไม้หนามพุงดอครับ สามารถมาตัดออกได้ครับ แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่ที่อยู่สูงกว่าที่นาครับ สามารถตัดออกแล้วก็ทำเป็นบ้านสวนได้เลยครับ ไม่ต้องถมดินเพิ่มเติมเลยครับ จุดตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้กว้างอยู่ประมาณ 30 ตารางวาครับผม ถ้า 30 ตารางวากว้างไม่พอก็สามารถถมดินเพิ่มเติมได้ครับ แล้วก็ปลูกบ้านสวนทำบ้านไร่โคกสองนาได้เลยครับแต่แมนพาไปรับชมกันเรื่อยๆเลยครับ แล้วแมนก็จะบอกสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้ครับ ที่ดินแปลงนี้จะใกล้เพื่อนบ้าน ใกล้ไฟฟ้าประปาเพียงแค่ 700 เมตรครับ เข้าทางหมู่บ้านโนนไทรโยงที่แมนได้พามาครับ จากบ้านหลังสุดท้าย แล้วก็จะใกล้ตลาดนัดตลาดสด ใกล้โลตัสเซเว่นอีเลฟเว่นตู้ ATM ปั๊มน้ำมันพีทีรีสอร์ทต่างๆ เพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นครับผม สามารถเดินทางไปซื้อจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสะดวกสบายครับ บนถนนหมายเลข 205 สุรนารายณ์ของเรานั่นเอง และที่ดินแปลงนี้จะห่างโรงพยาบาลพระทองคำห่างตัวอำเภอพระทองคำเพียงแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นครับ และในตัวอำเภอพระทองคำก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนกันครับ แล้วก็จะมีธนาคาร แล้วก็จะมีโลตัส หรือว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันปตทครับผม ในปั๊มน้ำมันก็จะมีเซเว่น ฉะนั้นเลยที่ดินแปลงนี้ไม่เกิน 10 กิโลเมตร จะอยู่ใกล้เซเว่นทั้ง 3 สาขาครับ แล้วก็อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายอีกด้วยครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ดินแปลงนี้ราคาถูก ขายเพียงแค่ 130,000 บาทต่อไร่ แล้วก็เนื้อที่แค่ 6 ไร่เท่านั้นเองครับ ถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ สามารถแอดไลน์ ID แมนมาได้ครับ แมนจะส่งเอกสารไปให้ชมครับผม แล้วก็ถ้าหากท่านใดที่ชมคลิปวิดีโอแมนอยู่ แมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ถ้าไม่กดแชร์แมนก็ขอให้กดไลค์ให้กำลังใจแมนด้วยครับ แล้วก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามแมนได้ครับ เวลาแมนมีคลิปดีๆ ที่ดินสวยๆ จะได้รับชมได้ก่อนใคร แล้วก็เป็นเจ้าของได้ก่อนใครด้วยครับ และแมนลืมบอกไป ที่ดินแปลงนี้จะห่างอำเภอเมือง 35 กิโลเมตรเองครับ เดินทางเป็นเส้นตรงจากถนนหมายเลข 205 ไปถึงตัวอำเภอเมืองโคราชกันเลยครับ และที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างกรุงเทพมหานครเพียง 298 กิโลเมตร ที่ตั้งจะอยู่ที่ตำบล พังเทียม อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับ ถ้าไปซื้อขายจะไปซื้อขายที่กรมที่ดินสาขาโนนไทยครับผม เพราะว่าอำเภอพระทองคำยังไม่มีกรมที่ดินนะครับ ถ้าฟังภาษาที่แมนพูดแล้วก็สำเนียงแมนดูแปลกๆ แมนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ เพราะว่าแมนเป็นคนโคราชครับผมที่ต้องพูดภาษากลางเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมอย่างเข้าใจ อาจจะมีการตกหล่นออกเนอไปหน่อย <laughs> แมนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้แมนคงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังที่ดินของแมนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ